รู้ว่าต้องใช้คะแนน หกร้อยห้าสิบ แต่ไม่รู้จะเริ่มยังไง คลิปนี้มีคำตอบครับ และนี่คือตัวอย่างคลาสสอนสดผ่านซูมที่จัดขึ้นให้ทุกเดือนเพื่อเก็งข้อสอบนะครับสำหรับน้องคอร์สออนไลน์ Full TOEIC สาม สอง หนึ่ง ขอบคุณทุกคนที่ให้ความร่วมมือนะครับ วันนี้ก็เลิกคลาสได้ครับ เราเข้ามาถ่ายรูปกัน <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น เชื่อว่าทุกคนนะทำหลายอย่างไม่ได้ทำอย่างเดียวแบบทำงานแล้วก็กลับมาพักผ่อนไม่ไม่ชีวิตในฝันอย่างนี้ไม่หายาก เหมือนเราจะต้องทำหลายอย่างมีหน้าที่มีความรับผิดชอบต่างกันมีบางคนมีธุรกิจส่วนตัวด้วยอะเวลาเวลามันน้อยอะเวลามันบีบอะ มันมีสิ่งที่ต้องระวังคือความฟุ้ง เหมือนพอเรานึกเรื่องอะไรออกแล้วเราก็ เนี่ยทดมันไว้บนหัวใช่ไหมแล้วมันก็จะมีงานแทรกเข้ามา งานด่วนและสำคัญด้วยไงแบบแทรกเข้ามา ไอ้ตรงเนี้ยมันก็จะค่อยๆลอยไปพอเราโฟกัสงานเนี้ยเราก็ต้องกลับไปเกี่ยวไอ้ตัวเนี้ยกลับมาคิดอีกทีว่าเฮ้ยจริงๆนะวันนี้เราต้องทำอันนี้นี่ แล้วเราก็จะไปคิดอีกอย่างหนึ่ง แล้วก็ไปคิดถึงวันเช้าวันพรุ่งนี้ต้องทำอะไรต่อกลายเป็นว่าสิ่งที่ทดในหัวเราอะเพียบ นอกจากเครียดแล้วนะนอกจากกดดันตัวเองละงานส่วนใหญ่มันจะไม่ได้แบบเสร็จตาม deadline เพราะว่าเราไม่มี deadline เราทำได้ทีละอย่าง เออความฟุ้งตัวเนี้ยมันจะทำให้เราเครียดแล้วเราก็เข้าใกล้เป้าหมายยากเพราะฉะนั้นสำหรับใครที่ต้องใช้ TOEIC โฟกัส TOEIC อย่างเดียวไม่พอนะเราต้องดูตัวเลข อิงก่อนว่าหกร้อยห้าสิบใครได้หกร้อยห้าสิบแล้วก็ค่อยขยับ listening ขึ้นไปแต่ขอพูดถึงตัวหกร้อยห้าสิบก่อน คือสัดส่วนเราอะ ถ้าจากสถิติแล้วก็จากที่ test กับตัวเองแล้วก็ ที่เห็นมาทั้งชีวิตอะ คือ listening มันขึ้นง่ายกว่า เราลองสังเกตดูจาก คะแนนรอบล่าสุดของเราอะ listening ส่วนใหญ่มันจะเยอะกว่า เออหายากที่แบบ part grammar มันจะแบบโดดขึ้นไปเลยอะเพราะฉะนั้นมันมีเรื่องราวบางอย่าง อ่า ในเมื่อ listening มันเหมือนกับมันจะได้คะแนนง่ายกว่าเรา plan ไว้ที่สี่ร้อยแล้วฟังอ่าตัวอ่านแล้วก็จะเหลือแค่สองร้อยห้าสิบ เลขนี้ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเพราะว่า plan ให้ไว้ในคอร์สออนไลน์แล้วถูกไหมคราวเนี้ยคนจะลืมไปเมื่อถึงเวลาที่เราต้องเตรียมสอบ TOEIC จริงๆอะ เราดันไปเครียด reading เฉยเลยอะเพราะว่ารอบที่แล้วเราทำไม่ทัน สมมุติว่าเราทำไม่ทัน ให้นึกถึงวงกลมสีแดงวงเนี้ย เราจำปัญหาออกมาจากห้องสอบเราไม่จำว่าเราทำ listening เราตัด choice เราใช้สูตรโบยเราใช้สูตรเดี๋ยวจะเราใช้สูตรชิ่ง เราไม่จำว่าเราใช้ได้กี่ข้อแต่เราจำปัญหาออกมา คราวเนี้ยมันจะไป attach หรือพูดง่ายๆคือมันจะไปยึดติดว่าเออที่เราคะแนนไม่ถึงเป้ารอบเนี่ยมันเป็นเพราะเราทำอ่านไม่ทัน ตรงเนี้ยต้องลบออกก่อน คะแนน TOEIC ส่วนใหญ่ของคนที่เกิน เจ็ดร้อยห้าสิบ ยังทำไม่ทันเลย ทำไม่ทัน สิบ ข้อ ยี่สิบ ข้อก็เกินแบบเกิน เจ็ดร้อยห้าสิบ ได้ เพราะฉะนั้นในเมื่อตัวเลขเรา plan มาอย่างเนี้ย สิ่งที่จะพูดในวันนี้คือเรื่องโฟกัส โฟกัสเราต้องมาแบบ สี่ร้อย กับ สองร้อยห้าสิบ ด้วย หมายความว่าถ้าเราเครียดได้ สิบ เรื่องอะ เราควรจะไปเครียด listening ข้อที่เราผิดอะ สักประมาณ หก เรื่อง แล้ว grammar อ่านไม่ทันตีความไม่ได้กาผิดอย่างเงี้ย มันควรจะไปเครียดสัดส่วนตามคะแนนที่เราแผนไว้ ไม่ใช่ว่าเราเอาปัญหานำ แต่เราลืมไปว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องใช้ listening มากกว่า เออ แล้วบางคนจะคิดว่าเราทำได้แล้ว เราพอฟังได้เพราะคะแนน listening เราก็อยู่ที่ประมาณ สามร้อยห้าสิบ นะ สามร้อย กว่าๆนะ แต่ว่า reading เนี่ยมันต่ำเหลือเกิน ถ้าเกิดเราเป็นประเภทเนี่ย การที่จะดัน reading จากต่ำขึ้นมาตรงกลาง กับการที่จะดัน listening เนี่ยจากดีไปดีมากอะ เวลาใช้คนละเรื่องกันเลย เพราะฉะนั้นถ้าเราโฟกัสคะแนน แล้วเราโฟกัสสัดส่วนด้วย มันจะกลายเป็นว่าเวลาที่เรามีอันน้อยนิดในแต่ละวัน บางคนกลับมาจากบ้านถึงบ้านหกโมงกินข้าว อาบน้ำทุ่มหนึ่งเลี้ยงลูกต่ออีกหน่อยเนี่ย เอาลูกเข้านอนถึงสองทุ่ม มีเวลาในแต่ละวันนะแค่ชั่วโมงเดียวอะ มันเป็นงานละเอียดนะ คือ สี่สิบ นาทีเราอะต้องไปทำ listening แล้วอีก ยี่สิบ นาทีอะต้องไปทำ reading แต่ถ้าเรามีเวลา สอง ชั่วโมงอย่างเงี้ย ก็แบ่งตามสัดส่วนไป แปดสิบ นาทีนะ ไปทำ แอล ซี อ่า แล้วก็อีก สี่สิบ นาทีไปทำ อาร์ ซี แบ่งโฟกัสกับแบ่งเวลาดีๆ ตามตัวเลขหรือตาม portion ที่เราวางไว้สำหรับคะแนน หกร้อยห้าสิบ และ เจ็ดร้อยห้าสิบ อ่า ห้ามเอาปัญหาขึ้นนะว่าอ่านไม่ทันอ่ะ เพราะว่าปัญหาการฟังเราก็มี เราต้องเอาปัญหาตรงนั้นนะขึ้นด้วย อิงตามสัดส่วนนี้เป็นต้น อืม จบแล้วเรื่องโฟกัสยังไงไม่ให้ฟุ้ง กลับมาถามตัวเองก่อนว่า เอ้ย เราใช้คะแนนเท่าไหร่ แล้วคะแนน TOEIC เจ็ดร้อยห้าสิบ เนี่ย มันมาจากฟังเท่าไหร่ มันมาจากอ่านเท่าไหร่ อย่างนั้นเวลาเราแบ่งเวลาแต่ละวันที่เรามีชั่วโมงสองชั่วโมงนะ เราเวทตามคะแนนที่เราแบ่ง อย่าแบ่งเท่ากันนะ มีสองชั่วโมงทำอ่านชั่วโมงทำฟังชั่วโมงอย่างเงี้ย หมายความว่าคะแนนที่เรา plan ไว้จริงๆมันต้องครึ่งๆ ซึ่งมันไม่ใช่ คะแนนที่เรา plan ไว้จริงๆ listening อยู่นี่ reading อยู่แค่นี้ จบแล้วบทเรียนแรก ใช้เวลาไปเท่าไหร่นะ สิบ นาที เป็นการ planning เรื่องโฟกัส แล้วก็เรื่องการเอาโฟกัส เอาแพลเอามันลงในแต่ละวัน คนสำเร็จหรือคนที่แป๊บเดียวผ่านน่ะ ส่วนใหญ่เขาจี้ เขาไม่ได้รู้เยอะ แต่เขารู้เจาะ เขารู้ว่าคะแนนมาจากไหน
ดูจบแล้วอย่าลืมกด subscribe กดแชร์ เป็นกำลังใจให้พี่ม็อบด้วยครับ
มาอัปเดตคะแนน TOEIC ของน้องๆในคอร์สกันครับ เคล็ดลับความสำเร็จเหมือนกันหมดเลยครับ รู้เทคนิคเยอะแล้ว ต้องนำไปใช้จริงในห้องสอบได้ เคยเห็นคอร์สออนไลน์ที่คนสอนนัดมาเจอกันทุกเดือน เก็งข้อสอบให้ผ่านซูมไหมครับ ถ้าเราใช้ TOEIC หกร้อยห้าสิบ แต่มีเวลาเตรียมตัวแค่ หนึ่ง เดือน แผนเราเป็นอย่างนี้ครับ เรียนเทคนิคในคอร์ส Full TOEIC ให้จบภายใน สองถึงสาม สัปดาห์ เก็บเคสข้อสอบในคอร์ส แล้วเข้าซูมที่พี่ม็อบจัดให้ทุกเดือน เพื่อฝึกเทคนิคเหล่านั้นให้เกิดความเคยชิน เพราะเวลาอยู่ในห้องสอบไปนั่งนึกสดไม่ทัน สอง step ง่ายๆแค่นี้เองครับ แก้ปัญหารู้เยอะแต่นำไปใช้ในห้องสอบไม่ได้นะครับ คอร์ส Full TOEIC ราคาพิเศษจากราคาเต็ม หกพันหกร้อยแปดสิบ เหลือเพียง สามพันหกร้อย เท่านั้น รวมเทคนิคพิชิตข้อสอบ TOEIC กว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ บทเรียน พร้อม quiz และแนวข้อสอบ มาพร้อมเอกสารและแผ่นพับสรุป grammar ให้ดาวน์โหลด ลงเรียนแล้วอย่าลืมมาเจอกันในซูมครับ พี่ช่วยเต็มที่